เอามาดูท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้เป็นลักษณะสายคู่ครับใน key A เป็นบล็อกข้างในเล่นคอร์ด A หนึ่ง สอง สาม ช่องที่เก้าสายสองช่องที่สิบ แต่นี่จะเน้นสามสายบางครั้งเขาได้ double stop หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สายสามนี่สายสามสายสอง แล้วก็ครั้งที่สองนะ hammer on มาช่องที่สิบเอ็ดของสายสามแล้วก็นิ้วก้อยก็จะมาสายสองช่องที่สิบสอง นะ มาเป็น hammer on คู่ แล้วก็รัวมือขวาก็จะอยู่ที่มือขวา ลงขึ้นแล้วก็ถอยมา hammer on สามครั้งสามชุดครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สาม หลังจากนั้น ขยับมาเป็นสายช่องที่เก้า ครับดู แล้วก็มาลงช่องที่สิบของสายสองคอร์ด A แล้วมาสะกิดสายหนึ่งช่องที่สิบ pull off มาเก้า แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า hammer on มาสิบเอ็ด ช่องนี้มา สายสามช่องที่เก้า hammer on มาสิบเอ็ด A ตรงนี้จะเป็นคอร์ดบล็อก F sharp minor ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายสามที่เก้า hammer on สิบเอ็ดเก้ามา hammer on เสร็จ สามชุด แล้วก็กลับมาคอร์ด A จากนั้นก็จะไปเหมือนเริ่มใหม่อีกก็ hammer on มาช่องที่สิบเอ็ดแล้วก็ก็จะมาช่องที่สิบสองสายสอง อ่าคอร์ด E คอร์ดทาบสายนี้สายสามสายสองช่องที่เก้า แล้วก็มาช่องที่สิบ pull off จากนั้นก็มามาลงสายหนึ่งช่องที่สิบ pull off สลับกับสายสองก็มาช่องที่สิบสอง ก็มาช่องที่สิบ pull off ตรงนี้มันเป็นนิ้วชี้เราทาบอยู่แล้วช่องที่เก้า ไม่ได้สายสองกับสายหนึ่งสลับกัน พอสิบ pull off มาช่องที่เก้าสายสองที่สิบสายหนึ่งที่เก้า มามามาสายสามสายสองคอร์ด A ประมาณนี้ครับ ตรงนี้นิ้วนางกับนิ้วก้อยจะขยับขึ้นช่วง hammer on นะครับ ประมาณนี้ครับเน้นเน้นสายคู่ดีดเป็นคู่ครับโอเคนะครับ